สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน ไทยประกันชีวิต ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ช่วงที่ 4สนับสนุนโดย Hilux Revo นะครับเอาละครับต้องมาให้กำลังใจครับเพราะวันนี้น้องอ้ำนั้นมาด้วยความฝันที่ว่าต้องการนำเงินรางวัลเป็นเงินทุนในการไปซื้อบ้านกับบทเพลงนี้ครับเธอผู้ไม่แพ้ครับเชิญครับ
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป เธอจึงมองดูภาพผู้คน ที่อยู่เดียวดายด้วยความอ้างว้างเพียงเธอมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิตต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคน ที่แท้ยังยิ่งใหญ่ปราบได้ความหวัง ยังไม่จางหายไป เมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ จะไม่แพ้ และใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วย พลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วยตัวเอง
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับน้องอ้ำด้วยนะครับ ทุกอย่างดีหมดพี่ติดอย่างเดียวหนูเดินออกมาเหมือนพี่พลพลมากกว่าไงนึกออกไหม
พี่พลพลบวกพีเสดิร์ดบวกพี่โป่หินเหล็กไฟ
แต่ไม่รู้อันนี้เราพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกไม่เกี่ยวกันแต่เรื่องการร้องเอาจริงพี่โหทึ่งมากทึ่งสุดๆเลยจริงๆตอนแรกออกมาสีสันสดใสมาอีกทีนี่เป็นโอ้โหจริงจังมันทำให้เรารู้สึกว่า
และยังมีโกติอยู่ในนั้นด้วย
ไม่สามารถละสายตาจากอ้ำได้เลยเอาจริงๆนะเอาละฮะไปที่พี่บอลอีกเช่นเดียวกันเป็นยังไง
คือจะบอกว่าเขาเปลี่ยนลุคได้ดีมากจากที่ออกมาตอนแรกสดิดสดิ้งเขาปรับใหม่เลย
ครับ ครับ
คุณโอเคร้องทุกอย่างดีนะฮะได้คนที่เทรนที่ดี
ครับ
และผลงานถึงได้ออกมาดี 4S สร้างสรรค์เพลงดีเป็นคุณภาพคุณทำดีมากครับผม
ขอบคุณพี่บอลครับ ข้ามไปที่พี่เป็กกี้ เป็นยังไงครับ
รู้สึกฟังแล้วเหมือนแบบได้กำลังใจมาเต็มแล้วก็ฟูหัวใจมากเป๊กเชื่อว่าคุณอ้ำเองก็มีความฝันฝันให้ใหญ่ แล้วไปถึงไม่ถึงถึง 80% 90% ครั้งหน้าฝันอีกและสักวันหนึ่งคุณจะไปถึง 100% ค่ะคุณอ้ำขอให้คุณโชคดีค่ะ
ขอบคุณพี่เป็กกี้ครับ มาถึงหัวหน้าทีมครับน้องเกรซ
ก็ภูมิใจในตัวคุณอ้ำนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเลือกไม่ผิด เพราะว่าเขาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูทางบ้านและคนดูในห้องส่งได้ แต่ว่าเชื่อว่าเขาน่าจะทำอะไรได้หลาย ๆ แนวสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้พัฒนาตรงนี้นะคะ
ขอบคุณน้องเกรซนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะณบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะเชิญครับ
กติกาช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน หัวหน้าทีมจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้เป็นกรรมการตัดสิน เลือกผู้ชนะจากการแสดงที่ดีที่สุด ร้องดีที่สุด ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่หากคะแนนของกรรมการไม่เป็นเอกฉันท์สิทธิการโหวตผู้ชนะจะตกไปอยู่ที่ผู้ชมทั้ง 100 ท่านในสตูดิโอทันที
เอาละครับ ต้องเริ่มที่ทีมของพี่บอลก่อนเลยใคร ที่พี่บอลจะเลือกให้เป็นผู้รับเงินรางวัล 20,000 บาทประจำสัปดาห์นี้ เชิญครับ
ดังมาก
โอ้
เปิ ครับ เลือกน้องแอดนะครับ ทำไมครับ
ผมบ่มของผมมาเขามีของเขา
ครับ
มีความสามารถอย่ามองเขาแค่ว่าเฮ้ยเหมือนแบบ เหมือนคนเสพยาหรือเปล่าคุณคิดถูกครับ
ไม่เกี่ยวเขาแค่ผอมไปที่พี่เป็กกี้บ้าง
ค่ะ
นะฮะเหมือนเดิมถ้าพี่เป็กกี้ เลือกน้องแอด น้องแอดได้คว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปเลยพี่เป็กกี้จะเลือกใครครับ
เล่นหน้าเล่นตา
เปิดครับ เลือกน้องมุดนะครับ เลือกน้องมุด ทีมตัวเองอีกแล้ว
ค่ะ
เช่นเดียวกันทำไมครับ
ไม่เลือกได้ไงคะโอ้โหตอนซ้อมใจหายใจคว่ำเป็นห่วงแบบว่าทำให้ดิฉันกระอักกระอ่วนมวนท้องมากแต่พอออกมาโชว์แล้วโอ้โห หล่อทะลุแป้งพ่อคุณถ้ามุดเอาชนะตัวเองได้แบบนี้นะแล้วสะสมความรู้สะสมการร้องสะสมเวทีให้ตัวเองเจนไปเรื่อยๆอนาคตนะอาจจะได้เป็นแบบไอดอลที่มุดรักก็ได้นั่นคือคุณเอกชัยศรีวิชัยนะคะอาจจะได้เป็นนะ
เอาละครับขอบคุณพี่เป็กกี้มากครับ
ค่ะ
มาถึงนะช่วงเวลาสำคัญแล้วน้องเกรซจะเลือกใครครับ
ใคร
เอาแงไม่ออกแงไม่ออกแงไม่ออก
ใครคะ ใครคะคุณ
เปิดครับ เลือกน้องอ้ำนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมสนุกแล้วนะฮะ แปลว่านะฮะทั้ง3ท่านเลือกทีมของตัวเองแปลว่าการตัดสินในค่ำคืนนี้ไม่เป็นเอกฉันท์เพราะฉะนั้นจะต้องมาวัดกันที่ น้องๆทั้ง100ท่านในห้องส่งคำถามนะฮะ น้องๆจะเลือกใครครับ เปิดครับเลือกน้องมุดนะครับ แปลว่า น้องมุดนะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์คว้าเงินรางวัลไปเลยครับ 20,000 บาท และสำหรับน้องอ้ำและน้องแอดนะครับคว้าเงินรางวัลปลอบใจจากรายการไปเลยครับท่านละ 5,000 บาทครับ โอ้โหฮะ วันนี้สนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากทั้ง3ท่านนะครับ วันนี้สนุกมากครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนวารีรักการบริบาลอันดับหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับทุกวันจันทร์5 ทุ่มเวลาดีๆแบบนี้มีเพลงเพราะๆมีเรื่องราวดีๆมาเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>